JTO Light กับเกม Call of Duty Warzone 2.0 ครับ ข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือ skin ปืน ครับ skin ปืน นี่นะผม การจะปลด skin ทองนะครับเราต้องปลดล็อกไอตัวสีตัวนี้ของกระบอกนั้นก่อนนะ ซึ่งแต่ละ quest มันก็จะ skin แต่ละ skin มันจะมี quest หลักๆที่เหมือนกันอยู่บางอันก็เหมือนกันบางอันก็ไม่เหมือนกันเลย เช่น มันจะให้เรา ฆ่า 50 ตัวโดยการที่ใช้ปืนกระบอกนี้ แล้วก็ อันนี้คือการทำ double kill ครับการยิงต่อเนื่อง 2 ตัวนะครับ ไม่ใช่การยิงแล้วก็ยิงปล่อยไปสักพักแล้วก็มายิงอีกทีเดียวมันจะไม่ขึ้นมา double kill ไปทำในโหมด multiplayer จะง่าย ก็เก็บ get kill with get kill 50 kill using suppressor suppressor คือการใส่เก็บเสียงนะครับ การฆ่า 50 ตัวในการใช้เก็บเสียงครับ ตัวนี้จะเป็น hip fire hip fire ก็คือการที่ยิงเราโดยที่เราไม่เล็งครับ กด คลิกซ้ายยิงไปเลยครับ นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Y ADS ADS คือการที่เรา คลิกขวาหรือการเอา คิวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการยิงข้างหลังfrom behind นะ ไม่แปลกๆมันจะมาอยู่กับ ในมากกว่าปะ จะมีแบบนี้ 20 kill while mount mount ก็คือการที่เอา เมาส์ข้างๆนะครับ เพื่อการเอาปืนทาบแล้วก็ยิงไป 20 ตัว ก็จะง่าย นัดเดียวตาย Get to 30 kill นะ 30 kill while the crouch เป็นการนั่งย่อนะครับ กดตัว C เพื่อยั่งย่อ จะมี แล้วก็นี่ก็เป็นอันนี้ยิงหลัง 30 kill นะครับ 30 kill ใน while prone ก็คือการหมอบนะครับ กดตัว Z เพื่อหมอบ ก็จะมีประมาณ ปลดล็อก quest ปลดล็อก skin นี้ โอเค ก็คือการยิง point blank ครับ การระยะจูบปากกระบอก ระยะห่างไม่เกินเมตรอะ ไม่รู้สิ ผมว่ามันใกล้ๆแบบจอๆนะครับ ยิงเกินกระจอๆมันถึงจะขึ้น point blank kill นะ สำหรับคลิปนี้ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายทีนะครับ ก็ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไร ผมก็กำลังคิดๆอยู่ สวัสดีครับ